ครับกล่าวสวัสดีครับพ่อน้องบ่าวครับกล่าวสวัสดีเช้าวันที่สามสิงหาคมครับพี่น้องบ่าวโตพร้อมสาวหลงกับว่าเลาะโขกเลาะปลาคือเก่าครับวันนี้ครับสาวหลงมาเป็นหมู่คือเก่าครับพี่น้อง ครับมาหาเบิงหน่อไม้หาเบิงหน่อไม้ไร่ คือเก่าครับพี่น้อง ครับไปตามไปลุ้นน้ำบ่าว ปลาบ่าวสีหมันบ่มื้อนี้ครับ โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้เอา ถุงสะพายครับพี่น้อง <laughs> ครับเอากระตามาเพิ่นว่าเปล่าตัวก็เอากระตามาหน่อยเถอะครับ <laughs> ครับบ่หน่อยนะครับพี่น้อง ครับบางมือเขาบ่ถูกจุดก็บ่พอก็บ่ได้ครับพี่น้องครับ เอามาทำนี่ดีแล้วครับข้าบ่ได้เมื่อ <laughs> จากที่บ่อายก็เจ้าครับไปตามไปลุ้นน้ำบ่าวกับสาวหลงครับพี่น้องว่าสิมานบ่มื้อนี้ครับไปลุ้นนำกันครับ อ๋อเราไปบงครับพี่น้องล่ะ โอ้ กับนี่ นองงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ แล้วกดมา ว้ายแข็งๆเบาตัวไปเฮ็ดจังครับแซ่บเด้อครับพี่น้องน้องไปบงแซ่บกรอบครับ ท่านเห็นแล้วก็เสียดายเอาไปนำครับพี่น้องนี่เอาวันใด ครับพี่น้องบ้านนี้ละนอน ครับพักกระโพ ครับบ่าวบ่ได้เรียกเด้อครับพี่น้องพอหน่อไม้หยังบ่าวก็เอาเบิดเสียดายครับ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เนี่ย ครับเก็บไว้ ยามเขาบ่มีกิน ครับลงลึกๆเลยพี่น้อง ครับหน่อไม้บงลักษณะเพิ่นก็สิกรอบครับพี่น้องกรอบ หวานคือกัน แซ่บคือกันนะครับหน่อไม้บงก็ดี ปาดครับพี่น้องนะ หน่องามเลยครับ อุ้ยครับแล้วพี่น้อง <laughs> ใหญ่ครับ พอเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องถือว่าเกิดดีแห้งครับ ครับทั้งนอบงเนี่ย ทั้งนอไรเนี่ยครับพี่น้อง ครับนะอ่อนๆครับ เบิ่งน้ำบาวพี่น้อง <laughs> ว่าบนนี้บาวสิเต็ม ถุงยามบ่ ครับนี่จะนองงามๆหน่อยใหญ่ๆ แค่ อ่าครับ มันปรุงดีนะครับพี่น้อง ครับก่อนออกไปนะ เก็บซะให้เรียบครับ ไปครับพี่น้อง ป๊าดครับพี่น้อง แต่ละกอโอ้ยครับคันบ่ได้มาบาง มือสองมือนี่พี่น้องโอ้ยครับโอ้ผมย่างครับครับ ป๊าดนี่ก็แบนครับพี่น้อง นี่ ครับ เอาได้ครับพี่น้อง ครับนะ อ่อนซ้อนครับพี่น้อง ป๊าดครับ โอ้ยครับมือนี้เฮง มีแต่คักๆครับพี่น้อง ขาดนะครับ ปาดพี่น้องเอ้ย ครับตอนนี้มันคือเต่าเนี่ยมันคือดอก ดูที่ครับคือว่าพี่น้อง เต่าหนึ่งครับ พ่อใดครับ จะมีครับพี่น้อง หน่อใหญ่เลย ครับละ พอเรื่อยๆครับ ที่ว่าไข่อยู่ เกิดดีแห้งครับพี่น้องแต่ละกอ ครับ เขาก็ได้กับไข่อยู่ครับแต่ละกอ ขาดแล้ว เห็นไหม ครับเป็นเตาเป็น ว้าหนองใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับล่ะ ไอ้บงครับพี่น้อง อ่อนๆเด้อครับนี่ ป๊อดครับพี่น้อง ครับขึ้นเหี่ยวหลายหนึ่ง ครับเบาที่ฮักก็เลยครับพี่น้อง เห็นละ อืมครับ งามเพียงครับพี่น้องก่อนหลายแห่ง ครับเดี๋ยวเบาจะที่คอนออกไปนั่น เดี๋ยวเบาที่คอนไปนั่นก็ครับพี่น้อง เห็นละ ครับได้หลายเติบอยู่ ครับส่วนมากเบาที่บ่ค่อยมักตัดปลายเด้อครับพี่น้อง ครับนะอ่อนๆ ครับปอกเปิโอ้ยังอ่อนพี่น้องหมดทุกคนก็ได้ ครับอ่อนดิ เอาก็สิหารอไปอีกข้าวครับ ที่ว่าหมันอยู่บนนี้ ครับเขาก็ได้ก็พอได้อยู่ ครับหลายเตือนแล้วครับพี่น้อง ป๊าดครับพี่น้องเบา โอ้ยครับนั่นกับบักหลายครับนี่ครับนี่ครับพี่น้อง อ่อนก้อนครับสามที่ก่อนนี่พี่น้องโอ้ครับนอหลายแห่ง ครับครับว่าพวกนี้พี่น้อง คือว่าหลายครับ อันตอนครับพี่น้อง อุ้ยครับล่ะ แต่ละกอ ครับหลายเฮียงครับ ครับนอจะสิกระแสบเด้อครับพี่น้อง ต้ม จิ้มกับแจ่วครับพี่น้องกินกับแจ่วกะปิกระแสบ แจ่วปลาแดกบ้านเฮากระแสบ ได้อยู่ครับพี่น้อง เข้ากอได้ก็พอได้ ครับจังน้อยบ่าวกับสาวหลงก็สิหาลายอวยเมื่อครับพี่น้อง ครับพี่ละอีกนอหนึ่ง ซับหน้าที่ออกมาครับ บางกันครับอยู่ในไหน ครับล่ะ ดูที่ อ่า ครับเตางามๆ อบอวบเลยครับพี่น้องพุ่นละ เอาไปน้ำครับ พอแล้วเสียดายครับ น้ำไม่ผงครับพี่น้อง บางคนถามบ่าวโอ้ยแซ่บอยู่บ่าวตัวน้ำไม่ผงมาท่าน ครับแซ่บคือกันเด้อครับพี่น้อง ครับ นะ รสชาติพื้นที่ กรอบหวานครับพี่น้อง แกงแซ่บครับ ครับบ่าวบ่ได้เลี้ยงนะครับพี่น้อง เอาไปเบิดสุนอ มาแต่เป็นหน่อใหม่ อุ้ยซับยากครับ เข้าบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ซับยาก โอ้ยครับ เอ็นละเสียดาย มันหักได้บ่ ครับได้อยู่ครับพี่น้อง เห็นละเสียดายครับ ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตกับสาวหลงครับพี่น้องก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ครับประจำวันที่สามกรกฎาคมครับ ได้พอยากพอกินอยู่ครับพี่น้องครับครับมือหมานมือบอครับพี่น้องครับบ่าวก็สิได้กลับแล้วครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องคุณละ เกียบเต็มครับ ก็ได้พออยากพอกินอยู่มื้อนี้ก็ดีครับมือหมานมือบอครับแล้วแต่เฮาสิไปถือคุกเพิ่น ครับบ่าวขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับเอ่ยอ้ายชายยิ่งสุขูทุกคนครับบ่ว่าผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับที่ยังให้กำลังแรงเอิกแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับกราบขอบพระคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ครับทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมครับบ่าวก็บ่มีหยังมาฝากมาตอนครับนอกจากหาวิถีชีวิตบ้านๆตามชนบทของเฮาฝากตอนอีพอยแม่ของเฮาครับสุขูทุกคนครับขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆสุขูทุกคนครับพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณหลายๆครับ